สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์พระเครื่องมิกบางใหญ่นะวันนี้เป็นวันอังคารครับเป็นนัดเล็กแต่ว่านัดเล็กวันนี้คนเยอะมากนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศครับว่าคนเยอะขนาดไหนนะครับผม นี่ครับ วันนี้นะวันอังคารนะครับเป็นนัดเล็กนะของมิกบางใหญ่นะปรากฏว่าคนเยอะนะครับวันนี้ถือว่าคนหนาตาพอสมควรนะครับผม นี่ครับ เยอะนะครับวันนี้คนเยอะนะ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ ไปเดินเช่าพระนะครับดูที่ว่าวันนี้ผมจะได้พระอะไรบ้างนะครับผมก็ขอให้ได้ของครับวันนี้ นะครับคนเยอะน่าจะได้ของนะครับวันนี้ไปไปดูกันครับว่าผมจะได้พระอะไรบ้าง นะครับอันนี้ เห็นนะครับ ครับก็หลากหลายนะครับวันนี้ นะครับพระบูชานะครับ นี่ครับเยอะนะครับวันนี้ <laughs> อ่าดูแล้วว่าจะได้พาอะไรบ้างนะจะเข้าตาอะไรบ้างครับวันนี้ ดีครับอ่า นี่ครับ ก็ถือว่าคนเยอะนะครับวันนี้คนเยอะถือว่าคนเยอะนะปกติแล้ววันอังคารก็ก็พอมีคนนะครับแต่ว่าไม่เยอะเท่านี้ครับวันนี้เยอะจริงๆครับ แต่ว่าเยอะไม่เยอะไม่สำคัญ <laughs> สำคัญว่าจะได้ของหรือเปล่านะครับ เออครับผม ไปไปครับไปครับ อ่าผมเป็นจานโตครับอ้าวพี่เฮงสวัสดีครับพี่ โอ้มีอะไรบ้างครับวันนี้ โอ้กำลังเดินเลยครับพี่ โอ้นะครับก็อันนี้ครับมีเครื่องรางนะ อันนี้สิ่งที่ไหนครับเนี่ย
ไม่รู้ที่ครับ
ไม่รู้ที่เท่าไหร่ครับพี่
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยไม่รู้ที่นะ อืมครับผม
ต่อได้นะ
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยววนมาดูครับผมโอ้อันนี้หนังเสือนะครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ เอ้ดูก่อนนะครับว่าเข้าทางตรงไหนฮะนี่ถูกใจแล้วก็เช่านะครับ อันนี้ร้านพี่เฮงนะครับนี่พี่เฮงแกใจดีมากนะครับพระแกเยอะด้วยนะครับวันนี้ อ่ะโอเคครับพี่เดี๋ยวเดินดูอีกรอบหนึ่งก่อน ครับผมพระปิดตานะครับ นี่ครับ ก็หลากหลายนะครับนี่ครับหลากหลายนะ เออดูเลยครับว่าจะได้พระอะไรไหมครับตัวนี้ เออ นี่ครับ นี่ครับเห็นพระเยอะๆอย่างนี้ก็ใช่ว่าวันหนึ่งเราจะได้เช่านะบางวันก็ไม่ได้เช่าเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับ นะครับ อ่าถ้าเข้าตาเราก็เช่านะครับสนใจเราก็เช่านะ ไอ้อันนี้รูปอ่ารูปหลวงพ่อเกษมนะครับแล้วก็อันนี้เป็นพระบูชานะครับพระบูชา ครับ ดูครับ ไม้หลากหลายครับไม้หลากหลายครับอ่าอันนี้ก็เป็นผ้าเหมานะครับผ้าเหมา ไปดูครับ นี่ครับในหลวง <laughs> นี่ครับพี่ นี่ครับหลากหลายนะอ๋อมีตุ๊กแกด้วยนะเป็นเครื่องรางนะครับเครื่องราง ไปครับไปครับ เอ่อดูหลิวนะครับ นี่ครับ ต้องมีเข้าตาสักองค์มังละหน้าวันนี้นะครับ เออ ครับ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ อันนี้เป็นชุดนะครับเป็นพระชุดนะฮะ โอ้พระเป็นชุด ก็ ใบมะขามนะครับ อ่ะไปกันต่อครับ ไปกันต่อดูที่จะได้พระอะไรมั่ง นี่ครับไปกันต่อครับ สิบห้าศตวรรษ นะครับ หลากหลายนะครับนี่ครับ คนก็ยังเยอะอยู่นะครับวันนี้คนก็ยังยังเยอะอยู่นะครับ เออดูได้ไหมว่ามันจะได้พระอะไรบ้างครับวันนี้ ครับ โอ้นี่ครับ <laughs> ผมถือว่าเยอะอยู่นะแต่ว่าก็ยังไม่โดนครับยังไม่โดนนี่นะแหมเราจะได้อะไรไหมอ่า อันนี้หลวงปู่แพ้วนะครับหลวงปู่แพ้วพยันนะครับอืม ไปครับข้างล่าง เครื่องล่างนะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ อืม อันนี้เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไอ้ ล็อกเก็ตหลวงพ่อโสธรวัดหนองกลับนะครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับไปต่อ นี่ครับเราจะได้อะไรไหม เออ อันนี้เท่าไหร่ครับอย่างนี้ยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ย
หกร้อยครับ
หกร้อยใช่ไหมหกร้อยเท่ากันหมดเลยเหรอครับ
ครับ
เอ่ออันนี้เป็นเนื้อแร่
แร่แร่มันเป็นเนื้อดำอยู่
อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะครับ ก็ยังไม่ได้เช่านะยังไม่ได้ของนะครับตอนนี้ <laughs> อ่า ก็ยังไม่ได้เช่านะครับยังไม่ได้ของครับตอนนี้นะครับอ่าวันนี้ยังไม่ได้ของสักชิ้นเลยนะครับนี่ยังไม่ได้พระสักชิ้นเลยนะครับไปกันต่อครับดูที่ว่าวันนี้ผมจะได้ไหม <laughs> ก็อาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะครับ ไปไปกันต่อครับ ครับไปกันต่อครับ ดูว่าจะได้พระอะไรไหม นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับก็รู้เลยครับว่ากว่าจะได้พระแต่ละองค์ครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะโอ้โหวันนึงเนี่ยบางวันไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ
ตามทีมงาน
เอ่อ อ่าอันนี้ครับผมอ่าอันนี้หลวงพ่อเอียนะครับขอชมหลวงพ่อเอียหน่อยครับ นี่ครับ หลวงพ่อเอีย อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
สองพันห้าครับ
สองพันห้านะครับสวยกิฟนะครับปีหนึ่งเก้านะครับหลวงพ่อเอีย ตอนเรือใหญ่ปีหนึ่งเก้านะครับ สวยกิฟนะครับ นี่ครับ อันนี้ลดได้เท่าไหร่ครับพี่
ได้สองพันสองครับ
สองพันสองนะครับ ราคาก็ถือว่ายัง <laughs> พอน่ารักราคาพอพอไปได้นิดหน่อยครับตรงนี้นะครับ อืม นะครับอยากจะต่อพี่แกเหมือนกัน <laughs> เพราะชั่วโมงนี้ไปยากเหมือนกันครับเออเออเรามังกรคู่เท่าไหร่ครับพี่
ห้าพันห้าครับ
ห้าพันห้านะครับอืมโอเคครับพี่งั้นขอบคุณครับพี่อะไรร้านที่อะไรครับเนี่ย อ่าร้านที่ต่อแล้วฝากร้านนะครับร้านที่ต่อนะแกเป็นสายตรงของหลวงพ่อเอียนะครับนี่ร้านที่ต่อนะครับผมเจอแกได้นะ <laughs> มิกบางใหญ่ครับผมขอบคุณครับพี่พี่ตอง ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ อืม อันนี้พุทธนะครับ พุทธที่ไหนครับพี่
อาจารย์วราพี่ครับ
อ่าเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย อ๋อไม่มีโค้ด อ๋อโอเคครับผมไม่มีโค้ดครับผมขอบคุณครับ อ่า ครับนี่ครับอ่า ก็ ไปกันต่อครับไปกันต่อ เออครับผม เออนี่ครับพระหลากหลายนะครับ อันนี้เป็นพระ ปทุมมาศนะครับปทุมมาศนะครับ นี่ครับนี่ครับ อันนี้เป็นพระนเรศวรนะ พระชินราชหลังพระนเรศวรนะครับ อ่าไปกันต่อครับไปกันต่อ อืมอันนี้เป็น วัดคอกหมู อ่ะเดี๋ยวครับก็จะได้พระอะไรบ้างครับ
แหม มันดวงมันเป็นวัน
อ่า นี่ครับผม นี่ครับ <laughs> ตลาดก็จะคึกคืนอยู่นะ เออครับผม เออ นี่ครับ ดูนะว่าจะได้อะไรไหมครับวันนี้ ครับไปไปกันต่อครับ เข้าตาเราก็เช่านะครับก็ไปถามสอบถามราคาครับสอบถามราคาถ้าราคาตรงกันเราก็เช่านะครับแต่ถ้ายังไม่ตรงเราก็ยังไม่เช่านะเออแล้วถ้าเราเช่าพระแท้ทั้งหมดนี่โอ้โหครับ บอกได้เลยว่า ใช้เงินมหาศาลครับมหาศาลนะครับจริงๆต้องพูดว่าครับว่ามหาศาลนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำอันนี้ก็ ไปกันต่อครับ ครับ เออเอ้ย ไปกันครับไปกันต่อ ดูไหมจะได้ทีเด็ดไหมจะได้ทีเด็ดไหม ขอเข้าเกษม พญาครุฑนะครับ ดูครับ ไปต่อครับ นี่ ภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ภาพบูชานะครับ นี่ครับ <coughs> บรรยากาศก็ยังคึกคืนนะครับก็ยังคึกคืนนะอ้าวต่อครับต่อ เออ นี่ครับวิธีดูพระนะครับก็ทำไมถึงบางคนถามว่าทำไมดูไวจังอะไรอ่ะเราก็ดูอันดับแรกเราก็ดูพระที่ มีชื่อพอมีราคานะครับแล้วถ้าพอเราเห็นปั๊บเราก็ค่อยไปจับส่องดูนะครับอ่าแต่ถ้าพระที่เราไม่รู้จักหรืออะไรเราก็มองผ่านนะครับนี่นี่ครับคือบางพระไม่ใช่ว่าพระไม่แท้นะครับบางองค์ก็แท้แต่ว่าถ้าเราไม่รู้จักหรือว่าเขายังไม่เล่นเนี่ยเราก็ยังไม่ต้องไปดูนะครับแต่ถ้าถ้าเราดูแล้วว่าเออพอมีราคาพอจะขายได้อย่างเงี้ยเราก็ เข้าไปสอบถามดูนะครับ อ่า นะครับผม ก็เป็นไงครับบรรยากาศในสนามพระเครื่องครับก็ ยังคึกคืนอยู่ตลอดเวลานะจะเป็นวันอะไรหรือว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะก็ คนก็ยังเช่าพระอยู่นะครับอ่ะวันนี้สำหรับวันนี้ผมก็จะขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้ววันหลังผมจะพาไปชมสนาม อื่นต่อไปครับว่าผมจะพาไปชมสนามไหนครับวันนี้ก็ที่มิกบางใหญ่นะวันอังคารนะเป็นนัดเล็กนะแต่ว่าคนเยอะมากครับวันนี้สวัสดีครับ